ลัคนาราศีพฤษภหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 พฤษภาคม ถึง 14 มิถุนายน ดาวประจำตัวอยู่ในภพโชคลาภและความสำเร็จ มีดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เล็ง ดาวการงานกุมดาวประจำตัว ดาวผู้ใหญ่อยู่ในภพการงาน ดาวการเงินย้าย3ภพเรือน อยู่ในภพที่ดีทั้งสิ้น แต่ดาววินาศอยู่ในภพการเงิน ดาวโชคลาภทับลัคนาเป็นอนุเกษตร ดวงเปิดชีวิตเปลี่ยน พลิกฟื้นดีขึ้น มีเกณฑ์ได้โชคใหญ่ อาจถูกหวยรวยเบอร์ หรือได้โอกาสใหม่ๆในหน้าที่การงาน งานใหม่โปรเจกต์ใหม่ มาพร้อมเงินก้อนโต แต่รวยแล้วอย่าบอกใคร ไม่งั้นอาจมีคนมาช่วยใช้เงิน คนรอบข้างดีหมด แต่ภาษีสังคมก็เยอะเป็นช่วงทำบุญขึ้น ทำบุญตอนนี้บุญจะส่งผลเร็ว ให้ทำอะไรก็ราบรื่น ออร่าจับ มีแต่คนรัก มีแต่คนเอื้อเอ็นดูค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวง การงาน การเงิน ประจำเดือนกุมภาพันธ์ ปี 2568 โดยอิงจากลัคนาเป็นหลักค่ะ
คลิปนี้เป็นการทำนายดวงโดยใช้หลักของโหราศาสตร์ไทยมาผสมกับการอ่านไพ่โดยอิงจากลัคนาเป็นหลักนะคะ ครึ่งแรกจะเป็นการอ่านการเดินทางของดวงดาวตามหลักของโหราศาสตร์ไทยก่อน ส่วนครึ่งหลังจะเป็นการอ่านไพ่ค่ะ เกดอ่านไพ่และดวงดาวสัมพันธ์กันนะคะ ขอให้ดูไปตลอดทั้งคลิปจะได้รับรายละเอียดที่ครบถ้วนค่ะแต่จะครบถ้วนอย่างไรก็ไม่เฉพาะเจาะจง ถ้าเกิดว่าต้องการทราบดวงเฉพาะเจาะจงเฉพาะตัวคุณ แนะนำให้มาดูดวงส่วนตัวกันนะคะ เกดรับดูดวงส่วนตัวผ่านทางไลน์ค่ะ สามารถทักไลน์มาถามรายละเอียดกันได้ ไลน์ ID ก็แปะเอาไว้ให้แล้วตรง description หรือว่าตรงคอมเมนต์ที่ใต้คลิปค่ะ คลิปนี้เป็นดวงการงานการเงินล้วนๆ ถ้าคุณสนใจจะดูดวงความรัก มีอีกคลิปหนึ่งทำแยกไว้ให้ต่างหาก สามารถเข้าไปหาดูได้ในเมนู playlist นะคะ
เริ่มต้นที่การทำนายตามหลักโหราศาสตร์ไทยกันเลยนะคะ ชาวพฤษภลัคนาของคุณอยู่ตรงนี้ที่เขียนว่าพฤษภดาวประจำตัวคือดาวพระศุกร์สถิตอยู่ที่ราศีมีนตลอดทั้งเดือน ซึ่งเป็นภพเรือนที่ดีมากๆ เป็นภพเรือนลาภะภพเรือนแห่งโชคลาภและความสำเร็จ อยู่ตรงนี้กุมกันกับดาวพระราหู ซึ่งเป็นดาวการงานด้วย ก็ยิ่งทำให้การงานของคุณมีความมั่นคง มีศักยภาพสูงในการทำงาน มีโอกาสได้แสดงฝีมือ มีการงานที่ทำให้คุณเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า และการงานก็จะประสบความสำเร็จหยิบจับอะไรก็สำเร็จไปหมดเพราะว่าดาวการงานก็อยู่ในภพเรือนแห่งความสำเร็จ ดาวโชคลาภและความสำเร็จก็ทับลัคนา ดังนั้นมีแต่คำว่าสำเร็จเต็มไปหมดเลยในช่วงเดือนนี้ จึงเป็นเดือนที่ดีเป็นเดือนที่ดวงเปิด มีเกณฑ์ที่จะมีการเฉลิมฉลองในหลายๆแง่ ไม่ว่าจะเป็นการฉลองเรื่องงาน ฉลองเรื่องเงิน หรืออาจจะเป็นเรื่องชีวิตส่วนตัวก็ได้ แล้วก็ยังมีเกณฑ์ในเรื่องของโชคลาภเพราะว่า ดาวโชคลาภพอมาสลับเรือนกันกับดาวประจำตัว คือดาวประจำตัวเนี่ยเป็นดาวพระศุกร์สถิตอยู่ในราศีมีน ซึ่งเป็นภพเรือนของดาวพระพฤหัส และดาวพฤหัสก็มาสถิตอยู่ในราศีพฤษภซึ่งเป็นภพเรือนของดาวพระศุกร์ดาวประจำตัวของคุณ สลับเรือนกันแบบนี้มีมาตรฐานเป็นอนุเกษตร มาตรฐานแบบนี้โดดเด่นมาก เข้มแข็งเหนียวแน่นมาก ดังนั้นมีเกณฑ์มีโชคลาภมีโชคก้อนโต ซึ่งโชคลาภก็อาจจะมาจากหลายทิศทางจะเป็นเรื่องของการถูกหวยรวยเบอร์ก็ได้ โชคลาภที่มาจากแดนไกล จากการเดินทางไกล หรือว่าผ่านพวกสื่อโซเชียลออนไลน์ก็ได้ เพราะว่าดาวพวกสื่อโซเชียลกุมกับดาวโชคลาภอยู่ หรือจะเป็นโชคลาภที่มาในรูปแบบของการงานก็ได้ เพราะว่าดาวประจำตัวไปอยู่ในภพโชคลาภและมีดาวการงานอยู่ตรงนั้น ผู้ใหญ่อาจจะให้โอกาสในเรื่องของหน้าที่การงาน เพราะดาวผู้ใหญ่ก็อยู่ในภพเรือนที่ดีอยู่ในภพเรือนการงาน ผู้ใหญ่เนี่ยเขาก็ตั้งใจอยากจะผลักดันสนับสนุนคุณอยู่แล้ว และช่วงเวลานี้ก็เป็นช่วงเวลาอันเหมาะสมที่คุณอาจจะได้ตำแหน่งได้ยศถาบรรดาศักดิ์ได้ขยับขยายกิจการ ทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณเป็นเจ้านายตัวเอง คุณไม่ได้มีใครที่ใหญ่กว่าคุณในองค์กรเนี่ยผู้ใหญ่ในที่นี้ก็จะหมายถึงลูกค้า คุณก็มีโอกาสที่คุณจะได้ลูกค้ารายใหญ่ที่นำเงินถุงเงินถังมาให้ เป็นช่วงเวลาดีๆเลยในช่วงนี้ ในเรื่องของการเงินก็เช่นเดียวกัน ดาวการเงินอาจจะมีการเดินผิดปกติไปสักหน่อยคือเดินเร็ว แต่ว่าก็อยู่ในภพเรือนที่ดีตลอดทั้งเดือนเลย ในช่วง 5 วันแรกของเดือนเนี่ยอยู่ในภพเรือนแห่งความเจริญรุ่งเรืองเสร็จแล้วย้ายไปอยู่ในภพการงาน อยู่ในภพการงานพักใหญ่ๆเลยจนกระทั่งวันที่ 27 กุมภาพันธ์ถึงจะย้ายเข้าสู่ภพเรือนแห่งความสำเร็จ ดังนั้นเนี่ยการเงินก็หลั่งไหลเข้า หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง แต่มีปัญหาอยู่นิดนึงตรงที่ดันมีดาววินาศสถิตอยู่ที่ภพการเงิน ก็เลยทำให้มันก็มีเกณฑ์เหมือนกันที่อาจจะเก็บเงินไม่อยู่ ทีนี้เก็บเงินไม่อยู่จะเป็นเรื่องอะไรได้บ้างหนึ่งคือตัวคุณเอง เพราะว่าดาวประจำตัวคุณกุมกับดาวพระราหู ซึ่งเป็นดาวแห่งความสุรุ่ยสุร่าย ดังนั้นเก็บไม่อยู่ก็เพราะตัวคุณเองนั่นแหละสุรุ่ยสุร่ายก็เป็นไปได้ 2 ต้องอย่าลืมว่าดาวพฤหัสถึงแม้ว่าจะเป็นดาวดีเป็นดาวสุภเคราะห์ใหญ่ แต่สำหรับชาวพฤษภดาวพฤหัสก็เป็นดาวมรณะด้วย ดังนั้นก็มีเกณฑ์ในเรื่องของสุขภาพที่อาจจะต้องเสียเงิน แต่จะไม่ได้เป็นอะไรหนัก เพราะว่าเดือนนี้เนี่ยคุณมีดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุณอยู่ ดังนั้นอาจจะเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆที่ต้องทำให้เสียเงินเล็กๆน้อยๆเสียเงินจุกจิกจุกจิกในเรื่องของค่าหมอค่ายาได้บ้าง ส่วนดาวการเงินของคุณเนี่ยเดินเร็วไปหน่อยดังนั้นบางทีก็มีเกณฑ์ที่คุณจะใจเร็วด่วนได้ จะซื้ออะไรไม่ทันคิดอ่านดีๆ ซื้อแล้วซื้ออีกซื้อซ้ำบ้าง ซื้อมาแล้วก็จริงๆแล้วก็ไม่ต้องใช้บ้าง บางทีมันจะมีเกณฑ์เสียเงินในเรื่องแบบนี้ ทีนี้อีกจุดหนึ่งคือ คุณจะมีคนรอบข้างที่เขาเอื้อเอ็นดูคุณเยอะ ดังนั้นก็อาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของภาษีสังคมอยู่เหมือนกันนะดังนั้นเนี่ยช่วงเวลานี้เนี่ยมันดีในแง่ที่คุณเนี่ยมีเสน่ห์ไปที่ไหนก็มีแต่คนเอื้อเอ็นดูคุณก็เป็นที่ต้องการแก่คนรอบข้าง เวลาใครเขามีงานอะไรเขาก็จะเชิญคุณ เวลาไปงานต่างๆ มันก็เป็นภาษีสังคมละคุณก็ต้องออกเงินช่วยงานแต่งช่วยงานบวชช่วยงานอะไรต่างๆของเขาเนี่ย นะซึ่งตรงนี้ก็ต้องควบคุมรายจ่ายดีๆ ทีนี้ถ้าคุณควบคุมดีๆคุณควบคุมได้อยู่แล้วเพราะว่าคุณมีดาวนักปราชญ์อยู่กับตัวนั่นคือดาวพระพฤหัสสถิตทับลัคนาดาวดวงนี้เป็นดาวที่ช่วยคุณมีสมองเปิดสมองปลอดโปร่งทำให้คุณคิดอ่านได้ดีถ้าคุณรู้จักฉุกใจคิดหรือว่ารู้จักทำบัญชีรายรับรายจ่ายเอาไว้เตือนตัวเองอยู่เสมอๆเนี่ยก็ไม่น่ากังวลในเรื่องของการที่จะเก็บเงินไม่อยู่นะคะส่วนในเรื่องของมีคนมาช่วยใช้เงินก็คือมันจะเป็นรูปแบบของการที่พอเขาเห็นคุณมีเขาก็ชวนคุณไปงานนู้นงานนี้งานนั้นเห็นมีเงินไงก็เลยบางทีก็เลี้ยงหน่อยหน้าอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วเนี่ยคุณก็ปฏิเสธได้เหมือนกันนะเพียงแต่ว่าคุณอาจจะหน้าใหญ่ใจโตไปสักหน่อยในช่วงเดือนนี้อาจจะไม่อยากปฏิเสธเพราะว่าอะไรเพราะว่าดาวพระราหูเนี่ยเขากุมคุณอยู่ดาวพระราหูนี่เป็นดาวแห่งความหน้าใหญ่ใจโตค่ะก็ระมัดระวังจุดนี้หน่อย ในเรื่องของการทำบุญบ้างเพราะเดือนนี้เนี่ยการทำบุญจะส่งเสริมดีมากเพราะว่าดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เล็งดาวประจำตัวของคุณยิ่งทำบุญยิ่งออร่าจับเพราะว่ามันสัมพันธ์กันดีกับดาวพฤหัสด้วยที่ทับลัคนาช่วงเวลานี้ทำบุญขึ้นนะคะทำบุญตอนนี้ก็ได้ผลตอนนี้เลยจะยิ่งทำให้คุณเนี่ยดูมีเสน่ห์ไปไหนมาไหนจะพูดจะเจรจาอะไรกับใครก็น่าฟังไปหมดสามารถที่จะปิดจ็อบได้เวลาที่เราไป present งานไปคุยกับลูกค้าเนี่ยก็ได้เซ็นสัญญาทันทีเลยเพราะว่าเป็นคนที่ดูโดดเด่นเป็นคนที่ดูน่าสนับสนุนเป็นคนที่ผู้คนรอบข้างเนี่ยเขาก็อยากที่จะเสวนาด้วยค่ะ ในเรื่องของเจ้านายเพื่อนร่วมงานและลูกน้องนะคะดาวเจ้านายเนี่ยอยู่ในภพเรือนการงานอันนี้ดีอยู่แล้วเจ้านายมีเกณฑ์สนับสนุนให้คุณได้ เติบโตก้าวหน้าหรือได้ทำโปรเจกต์โครงงานใหม่ๆได้แสดงฝีมือและเป็นโปรเจกต์โครงงานที่ตรงกับความรู้ความสามารถของคุณคุณจะทำได้ดีทำได้สำเร็จเพื่อนร่วมงานไม่มีปัญหาอะไรลูกน้องก็ไม่มีปัญหาอะไรคนรอบข้างดีหมดค่ะแต่ว่าอันเนี้ยก็นำพามาซึ่งภาษีสังคมนั่นแหละค่ะ
ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายกันต่อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Lukgade Payakorn ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
มาต่อกันที่ไพ่นะคะเริ่มต้นที่ไพ่ใบแรกเป็นตำแหน่งของการงานได้ไพ่หนึ่งไม้เท้านี่คือไพ่ของการริเริ่มใหม่หรือโปรเจกต์ใหม่ๆหรือไอเดียใหม่ๆดังนั้นก็มีเกณฑ์ที่คุณอาจจะได้ริเริ่มการงานใหม่ๆอาจจะเปลี่ยนงานไปเลยหรือว่าอาจจะเป็นงานเดิมนั่นแหละเพียงแต่ว่าคุณมีไอเดียใหม่ๆในการทำงานหรือว่าอาจจะมีลายสินค้าเข้ามาเพิ่มคือไอ้ที่เดิมๆก็ทำไปแล้วก็มีอะไรใหม่ๆเข้ามาเพิ่มตรงนั้นก็ได้ซึ่งไอเดียใหม่ๆการทำงานใหม่ๆตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้คุณได้แสดงศักยภาพอย่างสูงสุดเลย ในตำแหน่งของการเงินไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของการกลับไปกลับมาดังนั้นเงินเข้าแล้วก็เงินออกนะคะเป็นเรื่องของการหมุนเงินนะแต่ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ใหญ่นั่นแปลว่าหมุนเงินได้ดีหมุนเงินได้แบบไม่ฝืดเคืองค่ะ ในตำแหน่งต่อมาเป็นเรื่องของโชคลาภอันนี้โดดเด่นสุดๆเพราะว่าได้ไพ่โชคลาภเลยคุณจึงมีเกณฑ์ที่จะได้โชคลาภในหลายๆรูปแบบตามที่อธิบายดวงดาวไปนะคะไพ่ใบนี้ยังบอกอีกว่าเป็นไพ่ของคนที่อยู่ดีกินดีเป็นไพ่ของคนที่มีความสะดวกสบายในการดำรงชีวิตดังนั้นเนี่ยก่อนหน้านี้ถ้าเคยลำบากมาถ้าเคยเหนื่อยยากมาช่วงเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่คุณหายเหนื่อยเป็นช่วงเวลาที่คุณดวงเปิดเวลามีเงินเนี่ยมันก็มีความรู้สึกสบายอกสบายใจ ใครมีหนี้ก็มีเงินไปปลดหนี้ใครที่ไม่มีหนี้ก็มีเงินเก็บเป็นกอบเป็นกำสุดท้ายไพ่จบไพ่สรุปเป็นไพ่ประจำตัวของคุณนี่คือไพ่ของคนที่มีงานเฉลิมฉลองไพ่ของคนที่เป็นที่เอื้อเอ็นดูแก่คนรอบข้างเป็นไพ่ของคนที่มีสังคมเพื่อนฝูงเยอะดังนั้นเนี่ยเดือนนี้ค่อนข้างจะคลึกคลื้นเฮฮาเป็นเดือนที่มีความสุขนะคะเพียงแต่ว่าคุณระมัดระวังนิดเดียวว่าเวลาคุณมีเงินเนี่ยคุณอย่าบอกใครเพราะมันมีสังคมเพื่อนฝูงเยอะเนี่ยบางทีก็จะมีคนอยากจะมาขอหยิบยืมเห็นมีไงนะแต่ว่าถ้าคุณปฏิเสธเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรนะเพราะว่าเขาก็เอื้อเอ็นดูคุณเขาก็เกรงใจคุณนั่นแหละนะแต่อย่างที่บอกบางทีคุณไม่ปฏิเสธไงเพราะว่าคุณมีดาวพระราหูดาวหน้าใหญ่ใจโตเข้ามากลุ่มบางทีเราก็รู้สึกว่าอุ๊ยเรามีเงินแล้วเขามายืมแล้วเราไม่ให้มันจะดูกระดากกระดากยังไงก็ไม่รู้ก็ให้ยืมก็แล้วกันนะแต่จริงๆในใจลึกๆก็อาจจะไม่ได้อยากให้ยืมเท่าไหร่อย่างเงี้ยนะคะดังนั้นเนี่ยเรารวยเงียบๆดีกว่ารวยอย่าบอกใครดีกว่านะคะตรงนี้ก็จะเป็นตัวช่วยควบคุมในเรื่องรายจ่ายของคุณได้ดีแต่ถ้าคุณไม่ได้ห่วงในเรื่องของการที่จะต้องมีเงินเก็บนะคะรู้สึกว่ามีเงินถุงเงินถังหรือว่าได้โชคลาภมามันก็ต้องแบ่งปันน่ะคิดอย่างนี้ก็ได้ก็ไม่ผิดนะคะรวยแล้วก็บอกใครก็ได้รวยแล้วก็เป่าประกาศก็ได้เพียงแต่ว่าก็จะมีคนมาขอหยิบยืมบ้างละมีคนมาชวนให้คุณไปเลี้ยงสมมติว่าคุณถูกหวยรวยเบอร์ขึ้นมาอย่างเงี้ยเขาก็ชวนคุณน่ะไปเลี้ยงฉลองมาคุณก็ต้องจ่ายอย่างเงี้ยค่ะมันก็อาจจะมีแบบนี้บ้างแต่ถ้าคุณเต็มใจก็ถือว่าไม่เป็นอะไรค่ะ
สำหรับท่านที่ชื่นชอบการอ่านนิยาย เกดเป็นนักเขียนนิยายด้วยนะคะ โดยใช้นามปากกาว่ากอใจค่ะ มีนิยายขายอยู่ในเว็บ Meb eBook ลิงก์ของเว็บก็แปะเอาไว้ที่ description แล้วก็ตรงคอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ แล้วก็สำหรับท่านที่ชอบฟังนิยายเสียง เกดมี YouTube อีกช่องหนึ่งใช้ชื่อช่องว่ากอใจนักเขียนนะคะ เป็นช่องนิยายเสียงของเกดเองค่ะ ยังไงฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ